ฟิว พึม น้อย ถ้าเกิดเจ้าไม่คุกเข่าลงไปข้าจะฆ่าเจ้าซะ เจ้าอยากให้ข้าคุกเข่าอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่ที่ข้าเกิดมาข้าไม่เคยคุกเข่าด้วยสิ มานี่ข้าจะสอนให้ บ้าเอ๋ย หยุดแค่นั้นแหละ สึบ ท่านผู้นำในที่สุดท่านก็มา เจ้าเป็นเพื่อนกับหยุนเอ๋ออย่างนั้นเหรอ ท่านพ่อเขาเป็นคนทำให้เสือทองของข้าขวัญเสีย หุบปากซะ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้นิสัยของเจ้าหรือ เออก็แบบว่า ฉินหนานจะเป็นสหายกับลูกสาวของข้า ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะก่อเรื่องอะไรในตระกูลเฉิน เอาละเจ้าไปได้แล้ว โอ้ ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้เจอสหายเก่าที่นี่ด้วย เออพี่ใหญ่ท่านกลับมาแล้วหรือ พี่ใหญ่เขารังแกข้าและยังทำร้ายเสือทองของข้าอีกด้วย ท่านจะต้องช่วยข้านะ หุบปากซะ เฮ้ย ข้าต้องขอโทษด้วยที่ครอบครัวของข้าทำให้สหายฉินหนานไม่พอใจ ไม่เป็นอะไรข้าไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้ว เออ นี่เขารู้จักกันอย่างนั้นเหรอ หลานชายเจ้ารู้จักเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ รู้จักสิ เขาเป็นอัจฉริยะในทวีปกลาง และอันดับราชันของเขาก็ยังสูงกว่าข้าด้วย นี่ตระกูลของข้าเกือบเจอปัญหาใหญ่แล้ว หลงเอ๋อทำไมเจ้าไม่รีบมาขอโทษสหายน้อยฉินหนานล่ะ ข้าเคยเตือนเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าพยายามก่อเรื่อง เออ ท่านพ่อ คือว่าข้าไม่ต้องขอโทษหรอกนะ ลุงหลี่ข้าจะไปแล้ว ท่านอย่าพยายามทำให้ฉินหนานขุ่นเคือง แต่ท่านต้องช่วยเหลือเขาด้วย เขาแข็งแกร่งจริงๆเหรอ ท่านควรจะทำดีกับเขาไว้ เพราะในอนาคตเขาจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่านี้ เออ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ข้าต้องการจะจัดการเขา ตระกูลเฉินของข้าจะต้องพังพินาศแน่ ห้าวันต่อมา ชิงเหลียง ถ้าเกิดมีอะไรพูดก็พูดมาเถอะ มันไม่มีเหตุผลเลยที่เจ้าจะนำของขวัญมาให้ตระกูลเฉินแบบนี้ ลุงหลี่ ข้ามีเรื่องกับลูกชายของท่านเมื่อไม่กี่วันก่อน ท่านพอจะรู้ไหม อ๋อ เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มฉินหนานใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ เรื่องในวันนั้นเป็นความผิดของหลงเอ๋อ ข้าได้สอนบทเรียนให้กับเขาแล้ว ถ้าเกิดเจ้าต้องการจะพบกับสหายน้อยฉินหนาน เดี๋ยวข้าให้หลงเอ๋อพาไป ได้ค่ะ ตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไปเจอพี่หนาน หา พี่หนานอย่างนั้นเหรอ ข้าได้ยินผิดไปหรือเปล่านะ พี่หนาน ชิงเหลียงอยากจะพบท่าน ให้นางเข้ามา ข้าไม่เคยคิดเลยหลังจากที่เจ้ามีเรื่องกับเฉินหลงแล้วจะได้รับการต้อนรับที่ดีจากตระกูลเฉิน พอดีว่าข้าเป็นเพื่อนกับเฉินหยุน ตระกูลเฉินจะไม่ทำร้ายข้าอย่างแน่นอน ข้าไม่เชื่อหรอกนะว่าเจ้ารู้จักกับเฉินหยุนแล้วจะเป็นแบบนี้ ลืมมันไปเถอะ ถ้าเกิดเจ้าไม่อยากจะพูดข้าก็จะไม่ถาม ยังไงซะ เจ้าสนใจที่จะมาเป็นเลขาคนสนิทของข้าไหม ข้าไม่หักหลังเจ้าแน่นอน ไม่เอาอ่ะ แต่ถ้าเกิดท่านพาข้าไปที่ตระกูลไปของท่าน ท่านก็มาขอความช่วยเหลือของข้าในอนาคตได้ นี่เจ้าพูดเองนะ ข้าจะพาเจ้าไปที่ตระกูลไปเดี๋ยวนี้แหละ กริงกริง มีอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉินหนานตอนนี้พี่ชายของข้าบอกให้ข้าไปที่ศาลาไปซวน เพราะมีศิลาการพนันเข้ามาใหม่ เจ้าจะไปกับข้าก่อนไหม ตกลงให้ข้าได้สัมผัสเจตนากระบี่ของศาลาไปซวนได้เถอะ นายหญิงชิงเหลียงในที่สุดท่านก็มาแล้ว คุณชายกำลังรอท่านอยู่ที่ชั้นห้าครับ ข้ารู้แล้ว พรึบ น้องสาวของข้าไม่เจอกันนานเจ้าสวยขึ้นเยอะเลยนะ เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว ไปฉี่เจ้าเรียกข้ามาทำอะไรที่นี่